ก็ต่ำต้อย เรื่องการน้อยมาไม่ด้วยหนี้สินจึงตัดสินใจจากบ้านโดยบินมาหา คน รอ เสียงคนลือกันเล้งเต้าว่าเราเป็นแค่เท่าก็สถานมารักกันแล้วแม่เอาดีมี ก็บอกพูดอย่างกับมากันเบาไป หันมาฟังว่าฉันที่มาเราที่จะเป็นเมียเขามาด้วยความจำใจกับความลำบากข้าวปลามันแพงหลายสิให้เหตุจังได้พ่อแม่เพิ่นหาอยู่ เอวดีนะ ขอบคุณพี่สาวเสื้อดำนะจ๊ะ
รถไปวัดเด้อ
โอ้พี่ชายหนุ่มที่อายยอดรักขอบใจนักที่พี่เข้ามา มาควง
mix ครับ mix ถูกๆครับ ใช้ mix ถูกๆ ไมค์ก็ถูกๆครับ ไมค์ถูกๆโกพัทบอกครับ แล้วก็คอมเพรสเซอร์ครับคอมเพรสเซอร์ Engineer ครับคอมเพรสเซอร์ Engineer EQ Sound Base ครับ EQ Sound Base แล้วก็ cross ก็เป็น Pro Plus ครับวันนี้มาแบบเร็วๆครับ ไม่มีเวลาครับ ขับเสียงกลางครับขับเสียงกลางวิทยาซาวครับเนี่ยขับเสียงกลางวิทยาซาวขับเบสครับขับเบสเซอร์กิตซาวชัยภูมิครับผม ครับในไปพาไปดูตู้ครับพาไปดูตู้ อันนี้มาเร็วๆครับมา ตู้เบส6ใบครับผมมิสเตอร์ป๊อตครับ ดอกโคกลอครับไว้4นิ้วครับผม เสียงกลางครับเสียงกลางใช้ดอกตุมตามนะครับ8ดอกครับผม เห็นไหมครับ มันจะไกลนิดนึงสักครู่นะครับ เสียงกลางใช้ตุมตาม8ดอกครับผม นะครับก็มีเท่านี้นะครับผม